เจ้าของมันยังว่า
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เล่นกะกิน สิมานำเสนอเฮ็ดบักม่วง บักม่วงกวน คันบ้านเฮาก็เอิ้นบักม่วงแผ่น เป็นจั่งใดแคท เฮ็ดยากบ่ลูก
ยากอยู่จ้ะ
ไปอีด สมบูรณ์แท้ <laughs> ยิ้มหวานๆ ดูออกกล้อง
หวานคือบักม่วงเหรอจ้า
<laughs> เป็นจั่งใดน้อ หัวหน้าใหญ่แหม
บ่เอา อยากอายกล้อง
<laughs> ขั้นตอนแรกก็ขูดก่อนเด้อค่ะ ขูดบีบเอาน้ำมัน
บักม่วงน้อย บักม่วงน้อย บักม่วง
บักม่วงน้อย
ม่วงพื้นบ้าน
บักม่วงน้อยพื้นบ้าน
แต่ว่าออกมานี่หวานขนาดเด้นี่ เบิ่งหน้าคนเฮ็ดโลด อันนี้คุณครูเด้อค่ะ นี่คุณครู คุณครูแคท
หวานทั้งแซ่บ
ปอกเปลือกก่อนแม่นบ่ อันป้าอีด แล้วก็มาคั้นเอาน้ำมันโลดแม่นบ่ เอาเนื้อมันเลยแม่นบ่ นี่ค่ะ ปอก อันนี้คือคั้นเอาน้ำเลย
ต้องปั่นยาก
แม่น บ่ต้องปั่นดอก เฮ็ดง่ายๆ ก็สิได้ง่ายๆ เฮ็ดยากก็ได้ยาก เนาะป้าอีดเนาะ อันนี้ไทกรุงเทพฯ เด้นี่เพิ่นมา
มีโควิด สิวิดหรือบ่วิด
<laughs> วิดคือเก่า เฮือนนี่ขยันขนาดเด้ค่ะนี่ เออ อันนี้เสร็จจากกรีดยางเด้ นี่เบิ่งพ่อตู้เพิ่นนำเด้อ นี่ อันนี้แจม สานแห พู้นเบิ่งแม่ยาย ซอยผือ หันหน้ามาแน่ นางเอกหมอลำเก่าเด้นะ <laughs> อันนี้ก็พระเอกหมอลำเก่า <laughs> มาพ้อกันเลยได้กันนะ
ไม่ห้อย ไม่ห้อย
สร้าง
แต่ว่าคันเห็นหน้าแม่ย่าข่อยคักๆ นี่แฮงคักเด้ งามขนาดนั้นนะหั่น เอาได้เฮ็ด เดี๋ยวจั่งเบิ่งขั้นตอนต่อไป